คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องซาจิชาแนล V2 นะคะทุกคน รอบนี้เรามาจัดเกมมาจองเวหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่า เราได้จัดเกมใหม่ไป แล้วก็วันนี้คือได้จัดไปทั้งหมด3เกมแล้วนะคะทุกคน แต่ก็แบบ ได้กำไรได้ทุนกลับแค่เกมเดียวคือเกมอาแปะนะคะทุกคน เราก็เลยแบบมาสักนิดสักหน่อยแล้วกันมาจัดเกมนี้อีก 1,400 เพราะหนูตั้งงบไปแล้วว่า 3,000 นะทุกคนวันนี้ จะเล่นให้ได้ 3,000 แล้วดูกันว่ากำไร 3,000 จะเท่าไหร่ทุกคน ก็ต้องลุ้นกันทุกคนว่าเกมนี้มันจะแตกมาหรือเปล่านะ ก็ไม่รอช้าดีกว่าทุกคนเราไปเริ่มเกมกันเลยจ้า ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะทุกคนกับทุน 1,400 นะจ๊ะ เสียงเกมคือเบามาก จัดไป เอ้ย เต็มแผง scatter โอ้โห คิดว่าจะลงทุกคน ไปกันต่อจ้ะ จะบอกว่า วันนี้นะ เสีย มาจองไปทุกคน แล้วก็ ได้ทุนกลับมาเกมอัปแปะทุกคน แล้วก็ ตกบ่ายมันก็อย่างนี้นี่เองทุกคนมันง่วงนอนนะ แล้วก็ฉันมาเสียให้กับเกมใหม่ทุกคน วันแรกที่เล่นน่ะ วันแรกที่เห็นว่ามาคือจัดใช่ไหม คือกำไรดีมากทุกคนกำไรดีจริงๆ แล้วพอวันนี้มาจัดอีกรอบนึง ไม่ได้เลยทุกคนขอโทษนะคะ ไม่ได้เลยทุกคน เสียไป ก็เหลือ ทุนอีก เพราะหนูตั้งงบเอาไว้ 3,000 ถูกไหม ก็เลยมาจัด 1,400 กับเกมมาตรงเว1ต่อทุกคน เผื่อได้กำไรมาเนาะ ก็มันครบ 3,000 พอดีเนาะทุนของเราก็ลองลุ้นกันทุกคนว่าจะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่นะคะ
吃一个嘛。
วันนี้ตามทุนกลับ ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่า เป็น30 เป็นยังไง โอ้โห ง่วงมากเลยทุกคน ง่วงจริงๆ แป๊บหนึ่งนะ
大家小心，我听牌了。
มา เมื่อกี้ขออนุญาตดื่มน้ำทุกคน ดื่มน้ำกันแป๊บหนึ่งดิ
5条。
ง่วงจริงทุกคนใครเป็นไหม พอตกบ่ายนี่คือแบบ ง่วงมาก หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะกินอิ่มมาทุกคน พอกินอิ่มแล้วรู้สึกแบบตาจะหลับ
东园一点红。
นี่ถ้าแตกคือจบเลยนะ ไม่ไหวอ่ะ
2条。
ไม่ไหวจริงทุกคนง่วงนอนมากมากเลยนะ จัดไป ออโต้30เอ้ย ลงมา ลงมา ลงไหม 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 ว้าว เก่งมาก เก่งมาก โอ้โห เล่าอะ ว้าวรัวๆเลยทุกคน อ่ะ หมุนธรรมดาแล้วกัน พอหมุนออโต้อะ ทุกคน หมุนเทอร์โบไปรวดเร็วมากเลยนะ แล้วไปรวดเร็วไม่พอทุกคนไม่จ่ายเลย
2倍
Scatter โอ้โห เป็น30 ลงมาจ้าลูก ไปทุกคนลุ้นกันว่าจะแตกมันหรือเปล่า
2倍，
八万，
4倍，2倍。
สวย โอ้โห ลายโคตรสวย แต่ไม่เชื่อม ไม่มีอะไรเชื่อม อุ้ย สวย
4倍，
สวยทุกคน 5ขีด เต็มระบบ 2จุด เอ้ย แตกเป็นวายมีไหมขีด มีตัวเพลง เลิศ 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 ทุกคน โอ้โห จังหวะมันจะปังมันก็ปังทุกคน นี่ไง พอได้สดชื่นกันสักหน่อยนะทุกคน คือเราตามทุนกลับอยู่นะตอนนี้อ่ะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคน บวกมาเน้นๆเลยนะ เน้นจริงทุกคน เน้นจริงๆ 2,200 2022 2022 ปีนี้เลยว่ะ อ่ะ อีก3รอบ จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ได้มาทั้งหมด 2,040 บาทนะจ๊ะ
2倍。
ไปกันต่ออีกสักนิดละกันทุกคน ให้มันจบรอบแล้วกันนะคะ
2倍，
哈哈，全中。
3倍，
ได้กลับมาแล้วทุกคน 2,500 นะ ก็ที่มันเสียไปอ่ะ 600 บวกกับ1 600 บวกกับเราไปเล่นเกมนั้นทุน1,000ในความรู้สึก ถ้าจำไม่ผิดนะ ทุน1,000ทุกคน ก็ได้กำไรกลับมาแล้วนะ ก็ ใช่ทุน1,000เพราะว่าเอาทุนของเกมมาแปะ
东园一点红。
ไปจัดเกมใหม่ต่อ ก็ได้กลับมาทุกคน
二条。
อ่ะเลิกดีกว่าทุกคนเลิกดีกว่านะแตกหนักใครใน2,700นะก็ตามทุนกลับแล้วทุกคนเราเศษไปปั่นเกมอื่นต่อแล้วกันนะ ไปเราลุ้นกันทุกคนว่าจะเจอเกมอะไรนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า
我是要快点打噻。